อยากได้อะไรค่ะ ให้เราจดจ่อกับสิ่งนั้นโฟกัสกับสิ่งนั้น จริงๆเราทราบมาตลอดเลย แต่ที่เราทำคือมันทำไม่ได้กับการโฟกัสในสิ่งที่เราอยากได้ เราเผลอเราแตกแถว เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจริงหรือไม่เป็นธรรมดาของมนุษย์ค่ะ เป็นปกติเลยที่เราไม่สามารถจดจ่อกับอะไรได้นาน เพราะว่าเราไม่เคยชินกับสิ่งนั้น หากว่าสิ่งใดที่เราเคยชินสังเกตไหมคะ เราจะทำมันได้โดยอัตโนมัติ อย่างความเคยชินนะคะทำให้เราสรรสร้างสิ่งสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ วันนี้เราเคยชินกับสิ่งไหน ถ้าเราเคยชินกับสิ่งนั้นสังเกตไหมคะว่าเราจะทำมันโดยอัตโนมัติ แต่ความร่ำรวยหรือว่าสิ่งที่เราอยากได้บางอย่าง ถ้าเรามีมาอยู่แล้วเราอาจจะไม่อยากได้จริงไหมแต่วันนี้ถ้าเราอยากได้ปุ๊บแสดงว่าเราไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อน เราเลยไม่คุ้นชิน เราเลยจดจ่อกับสิ่งนี้ได้ไม่นาน สุดท้ายก็กลับไปเป็นคนเดิมที่จดจ่อสิ่งเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆก็เริ่มกลับเข้ามา เราก็จะเป็นชีวิตแบบในอดีตที่ผ่านมา ชีวิตเราก็เลยเป็นเหมือนเดิม เป็นเหมือนในอดีตไม่ก้าวหน้าไปไหน ตัวตนของเราในอนาคตก็เลยถูกสร้างจากความเคยชินในอดีตค่ะ ให้เราเคยชินต่อไปเรื่อยๆ วันนี้นะคะ ถ้าเราอยากหลุดพ้นจากความเคยชินนี้ ต้องฝึกคิดค่ะ ฝึกจดจ่อในสิ่งที่เราต้องการ ตัวตนหรือว่าคนเดิมของเราเขาเป็นคนที่มั่งคั่งอยู่แล้วค่ะ วันนี้แค่เราฝึกที่จะเข้าหาเขา ให้เราเจอตัวตนเขา ให้เราคุ้นชินกับเขา คุ้นชินกับสิ่งที่เราอยากได้ อีกหน่อยเราคุ้นชิน เราจะได้สิ่งนั้นมาโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่รู้สึกเลยว่าเราฝึกนะคะ